โลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham TV นะครับเราจะมาทำคลิปอะไรวันนี้จะมาทำคลิปรีวิวกับผมนะ mod ใน Minecraft Edition เวอร์ชัน1.0.2 ถึงเวอร์ชัน1.0.3 ครับผมนะฮะ และถามว่า mod ที่มาจะมารีวิวในวันนี้คือ mod อะไรครับผมนะฮะ mod ที่มารีวิวในวันนี้มีชื่อว่า mod Ex Compressum ครับผมนะฮะซึ่งไอ้ mod นี้จะเป็น mod เสริมของSky Factory ที่ผมได้ทำเอาไว้ผมนะฮะคือผมเอามาจากในคอมมันมี mod เนี้ยในคอมผมก็เลยทำ mod เนี้ยมันเล่นใน PE ครับผมนะไว้คู่กับ Sky Factory จะทำอะไรไวๆขึ้นครับผมนะฮะเว้ยใครคนจะรู้แล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างแต่ทีนี้ผมจะมาทำคลิปรีวิวอยู่ดีครับผมนะฮะ โดยเราจะมาเริ่มจากไอ้พวกบล็อกที่อยู่ข้างหลังเรากันก่อนเลยครับผมนะฮะว่ามันคืออะไรกันบ้างโอเคไปดูเลย ที่ผมจะมาให้ดูนั้นก็คือบล็อกบีบอัดครับผมนะที่เป็นบล็อกพื้นฐานในเจ้า Sky Factory ครับผมนะฮะโดยที่เราจะมาเริ่มจากบล็อกนี้ก่อนผมก็คือ compressed dirt ครับผมนะหรือดินบีบอัดครับผมนะคือเราเอาดิน 9 อันครับผมนะฮะ มาบีบอัดครับผมมาให้ได้แบบนี้ผมก็จะได้เป็น compressed dirt ออกมานั่นเองครับผมนะฮะ ต่อมาผม compressed cobblestone ครับผมนะหน้าตาเป็นไงหน้าตามันจะเป็นวิธีการ craft ก็แบบนี้ครับผมนะฮะ ก็คือเอา cobblestone 9 อันมาวางครับผมนะฮะต่อมาก็compressed gravel ครับผมนะฮะปุ๊บวิธีการ craft ก็แบบนี้ครับผมนะฮะ gravel 9 อันครับผม ต่อมา compressed sand ครับผมนะฮะทรายบีบอัดครับผมนะฮะ ซึ่งเราก็บีบอัดจากการเอาทราย9อันมาวางไว้แบบนี้ครับผมนะฮะสุดท้ายก็เป็นcompressed dust ครับผม dust นะครับผมนะหรือฝุ่นแบบบีบอัดครับผมนะฮะซึ่งเราจะเอาได้มาจากวิธีการ บีบอัดฝุ่นไว้ 9 อันครับบล็อกฝุ่นไว้ 9 อันครับผมนะฮะโอเคก็จะได้เป็นcompressed dust ออกมาผมนะฮะ และไอ้เจ้าพวกเนี้ยเราจะบีบอัดไปทำไมใช่ไหมใครหลายคนที่เคยดูซีรีส์ผมจะรู้ว่าผมมาทำอะไรได้ใช่ไหมแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูผมนะ เราจะเอาบล็อกพวกนี้ผมไปทำการแปรรูปผมนะโดยใช้เจ้านี้ครับผมนะฮะ compressed hammer ผมนะฮะ คือถ้าในกรณีปกติเราสามารถที่จะถ้าบล็อกที่ไม่ได้บีบอัดอะเราสามารถที่จะเอา hammer ปกติแปรรูปมันได้แต่ว่าถ้าเป็นบล็อกบีบอัดเนี่ยต้องใช้เจ้านี้เท่านั้นนะผมนะฮะในการบีบอัดซึ่งวิธีการ craft ของมันก็คือวิธี แบบนี้ครับผม ก็คือเอาค้อน 9 อันนะครับมาวางครับผมนะฮะวิธีการ craft ก็สุดตีนครับผมนะโอเคแล้วก็เจ้านี้ผมก็จะมี จำนวน5แบบด้วยกันก็จะมีแบบไม้ แบบหิน แบบเหล็ก แบบทอง แล้วก็แบบเพชรครับผมนะฮะมี ทั้งหมด 5 อันด้วยกันนะสำหรับค้อนที่ใช้ผมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาสาธิตการใช้งานเจ้าค้อนนี้กันดีกว่าผมนะฮะโอเค ผมเอาcompress cobblestone ออกมาผมนะฮะอยู่ในกระเป๋าผมปุ๊บ แล้วก็จะเอาcompress hammer ออกมานะครับโอเคเอา iron มาแล้วกันนะผมนะฮะ ผมจะทำการ ทุบเจ้านี้ผมนะให้กลายเป็น ทรายผมนะโดยใช้ compress hammer นะครับ เมื่อผมทุบเจ้าบล็อกนี้ปุ๊บนะผมสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมได้ gravel มา 9 อันครับผมนะฮะ แล้วถ้าผมเอา gravel ครับผมนะฮะไปโต๊ะ craft นะฮะ ผมก็จะทำการ craft เป็น compressed gravel ครับผมนะฮะ นี่ครับผม นี่ compressed gravel นะครับ แล้วถ้าผมเอา compressed gravel ไปทุบนะผมนะฮะ โดยใช้ไอ้ compressed hammer ครับผมนะฮะ ปึ๊บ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  ผมก็จะได้ทราย9อันครับผมนะฮะ โอเค แล้วถ้าเราเอาทรายไป craft เป็น ทรายบีบอัดครับผมนะฮะ ปึ๊บ นี่นะครับ แล้วเราก็เอามาทุบปุ๊บ เราก็ทุบปุ๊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 บ ก็จะได้เป็น ฝุ่นผง9อันครับผมนะฮะ แล้วก็เอาฝุ่นผงไป ครับเป็นฝุ่นผงอัดบีบอัดได้ครับผมเป็น compressed dust นั่นเอง โอเค ทีนี้เราจะเอาไอ้บล็อกพวกนี้ไปทำอะไรอีกใช่ไหมก็คือเราสามารถที่จะเอาไปกรองได้ผม แต่เราไม่สามารถที่จะกรองด้วย sieve ปกติได้นะครับ เราจะต้องใช้ sieve พิเศษครับผมนะ ก็คือเจ้านี่ครับผมนะฮะ เจ้านี่มีชื่อว่าheavy sieve ครับผมนะ ผมตั้งชื่อว่า heavy sieve oak นะฮะ ซึ่งเจ้าเนี่ยสามารถที่จะกรองบล็อกที่บีบอัดได้ครับผมนะครับ ซึ่งวิธีการ craft ของมันก็จะต้องใช้แบบนี้ครับผมนะครับ ก็จะ craft คล้ายๆกับ sieve ปกติทั่วไปแต่เปลี่ยนจาก ไม้ plank ครับผมนะฮะเป็นไม้ล็อก แล้วก็ส่วนตัวสกรีนนี่ส่วนตัวสกรีนตรงนี้ผมจะไม่ใช่สกรีนปกติจะเป็น heavy screen ครับผมนะครับ ซึ่งเจ้า heavy screen เนี่ยผมเราสามารถที่จะ craft ได้โดยการเอาเจ้า สกรีนสี่อันมาวางแบบนี้ครับผมนะ ก็สามารถที่จะ craft เจ้าheavy screen ออกมาได้ครับผมนะฮะ ทีนี้เราจะมาลองกรองเจ้าcompressed dust กันนะผมนะฮะ ซึ่งหลักการทำงานของเจ้านี้ครับผมนะฮะ ก็คือเมื่อเราไปอัดปุ๊บเนี่ยเรามากรองด้วย heavy sieve เนี่ย โอกาส drop ของจาก1ชิ้นจะคูณ9ผมนะฮะ มันจะคูณ9ผมนี่ครับ ก็จะได้ของอย่างละ9ชิ้นออกมาผมนะจะปกติจะได้อย่างละชิ้นอย่างเงี้ย ก็ทำให้เรากรองได้ไวขึ้นนั่นเองครับผมนะฮะ เรามาลองกรองเจ้าcompressed gravel กันบ้างครับผมนะฮะ โอเคเรามากรองกันนะครับปึ๊บ ปึ๊บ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 นี่ได้ของมาทีละ9ผมนะฮะนี่เป็นการ บีบอัด gravel 9อันนะให้มากรองมาในครั้งเดียวผมนะฮะใช้การกรอง9ครั้งโอเคเดี๋ยวเก็บของเข้าไปก่อนนะครับ โอเคต่อมาผมสำหรับเจ้านี้ผมเจ้านี้คือ compress hook นะครับผมนะคือเอาไอ้ hook 9อันน่ะจาก Ex Nihilo เอามาครับแบบนี้ผมนะฮะก็จะได้เป็น compress hook นะครับ ถ้าถามว่าเจ้าเนี่ยทำอะไรได้ผมนะฮะคือมันมีความแตกต่างจาก hook ปกติยังไงคำตอบคือเจ้าเนี่ยจริงๆอ่ะมันจะมีอายุการใช้งานที่มากกว่าผมแล้วก็ทำลาย แต่ว่าใน วันเนี้ยมันบั๊กกับผมนะทำให้อายุการใช้งานมันไม่จำกัดกับผมมันก็เลยกลายเป็นว่า ไอ้เจ้าเนี่ยมันเลยดูไร้ประโยชน์กับผมจริงๆมันประโยชน์มากนะครับผมนะฮะก็โอเคเพราะว่าไอ้ Ex Nihilo มันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน hook เพราะว่า hook มันไม่จำกัดนะฮะ ก็โอเคก็อันนี้ก็ทำไว้ได้เท่ครับผมนะครับ เผมตอนนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของที่ผมเพิ่มเข้ามาบ้างนะผมนะฮะก็คือเจ้า2บล็อกนี้ผมก็คือ Crushed Netherrack กับ Crushed Endstone คือไอ้2บล็อกเนี้ยจริงๆอ่ะมันควรจะมีใน Sky Factory แต่ว่าใน PE มันไม่มี2บล็อกนี้ผมเลยทำการเพิ่มมันเข้ามาผมนะฮะ ถามว่าเจ้าบล็อกนี้ทำอะไรได้แล้วมาจากไหนผมขอพูดถึงที่มาของมันก่อนแล้วกันนะผมคือที่มาเนี่ยคือเราจะเอาเจ้า Netherrack กับ Endstone เนี่ยมาทุบด้วยค้อนนะผมนะฮะ ผมจะเริ่มจากการทุบ Netherrack ก่อนว่ามันจะได้เป็น Crushed Netherrack จริงหรือเปล่าผมลองทุบกันก่อนนะผมนะฮะ โอเคใช้เวลาแป๊บนึงนะผมปุ๊บเรียบร้อยก็จะได้เป็นเจ้า Crushed Netherrack ออกมาผมนะฮะส่วนของ Endstone ผมลองมาทุบกันบ้างผมนะฮะ ในส่วน Endstone ใช้เวลานานนิดนึงครับผมนะฮะก็ต้องรอสักแป๊บนึงขอตัดภาพไปตอนที่มันทุบเสร็จแล้วเลยกันนะฮะ โอเคครับผมได้มาแล้วนะฮะสำหรับเจ้า Crushed Endstone นะผมนะฮะซึ่งไอ้2บล็อกเนี่ยทำอะไรได้จะมาพูดกันครับผมนะฮะโดยที่ไอ้เจ้า2บล็อกนี้ครับผมนะฮะเราไว้ใช้กันในการกรองนั่นเองครับผมนะฮะโดยผมจะมาเริ่มจากเจ้า Crushed Netherrack ก่อนครับผมนะครับ เมื่อเจ้านี่เรากรองได้อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะผมเราจะกรองได้อะไรนะฮะปึ๊บ แล้วก็วางแล้วก็รองผมนะฮะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 นะครับนี่ครับผม เราจะได้เจ้าbroken ore แล้วก็ nether quartz ผมนะฮะเจ้า broken ore นี่ทำอะไรเดี๋ยวผมจะมาพูดทีหลังแล้วกันนะผมนะฮะแต่ขอเก็บไปก่อนนะผม โอเคต่อมาผมนะจะมาลองกับเจ้าCrushed Endstone นะผมนะฮะ ว่ามันจะได้อะไรครับผมนะฮะเดี๋ยวมากรองกันนะผมนะฮะปึ๊บ โอเคกรองครับผมนะฮะ อันนี้เราจะได้แค่เฉพาะ broken ore อย่างเดียวผมนะจะไม่ได้อย่างอื่นมาด้วยผมนะสำหรับเจ้าCrushed Endstone ครับผมนะฮะ โอเคสุดท้ายนี้ก็เป็นของที่ผมเพิ่มเข้ามาอีกครับผมนะจะเป็นบล็อกเดิมนะที่จริงๆสามารถกรองได้ครับผมนะคือเจ้า soul sand เองครับผมนะครับ โดยถ้าเราเอา soul sand ไปกรองเนี่ยผมเราสิ่งเขาจะได้คืออะไรมาดูกันนะผมปึ๊บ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  สิ่งที่เราจะได้จะเป็นแบบ slag ออกมาครับผมนะฮะแล้วก็จะเป็น Nether Wart ออกมาด้วยครับผมนะสำหรับ การกรองเจ้า soul sand ผมนะฮะโอเคก็นะฮะพี่คันคือเจ้าบล็อกพวกนี้เราสามารถที่จะเอามา craft เป็นcompress block ได้ครับผมนะฮะอย่างเช่นเจ้านี่ครับผม compress netherrack นะฮะวิธีการ craft แบบนี้นะฮะปึ๊บ โอเคต่อมา compress crushed netherrack ครับผม compress soul sand compress endstone นะผมซึ่งอันเนี้ยมันจะบั๊กนะฮะบั๊ก texture อันเนี้ยมันจะบั๊กนิดนึงครับผมนะตรง endstone นะจะมีบั๊กนิดเดียว compress endstone นะฮะต่อมาเป็น compress crushed endstone ครับผมนะอันนี้จะไม่มีบั๊กนะครับ นี่ครับผมนะฮะโอเคเราจะไปดูไอ้ส่วนของตรงนั้นกันดีกว่าผมนะฮะ โอเคทีนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าbroken ore ที่ผมได้พูดไปตอนต้นครับผมนะตอนเมื่อกี้ผมนะฮะก็คือเจ้าเนี่ยจะเป็น broken ore ที่ได้จากในการเล่น Sky Factory ปกติครับผมนะฮะจะได้เจ้านี้ออกมาผมนะฮะ ส่วนเจ้านี้ผมก็จะได้มาจากการกรอง Crushed Netherrack ส่วนเจ้านี้จะได้มาจากการกรอง Endstone Crushed Endstone ครับผมนะฮะ ซึ่งไอ้สามอันนี้จริงๆมันก็คือทำหน้าที่เหมือนกันนะผมในการที่เราได้แร่มาใช้ใน Sky Factory นั่นเองครับผมนะฮะ เราจะมาสาธิตวิธีการกันนะผมนะฮะ โอเค สมมุติว่าผมมีเจ้าBroken Ore ผมนะฮะ แล้วก็เอาความรู้ต้องใช้ผมนะฮะ สิ่งแรกที่ผมต้องทำถ้าผมมี Broken Ore ผมนะที่ผมจะทำคือเอามันมา craft ก่อนนะผมนะฮะ เมื่อเราเอา Broken Ore มา craft เราก็จะได้เป็น gravel tin ออกมาผมนะนี่ผมใช้แร่ tin นั้นจะได้เป็น gravel tin ออกมาผมนะฮะ จากนั้นให้เราเอาค้อนเนี่ยทุบครับผมนะฮะ ปุ๊บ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  นี่เราก็จะได้มาเป็นtin slag ครับผมนะฮะ แต่ถ้าเราเอา tin slag เนี่ยครับผมนะฮะ ไป craft นะครับปุ๊บ เราก็จะได้เป็นtin dust block ครับผมนะฮะ แล้วถ้าเอาไอ้ tin dust block เนี่ยมาทุบด้วย เจ้า stone hammer ครับผมนะฮะสิ่งได้คือ ได้เป็นsmall tiny powder ครับผมนะฮะ และถ้าคุณเอาไอ้ small tiny powder เนี่ยไป craft ที่โต๊ะ craft ครับผม คุณก็จะได้ tin dust ครับผมนะฮะ นี่ครับผม ของ Industrial Craft นะฮะ พอเราได้ tin dust เนี่ยต้องทำอะไรใช่ไหมคำตอบคือเราเอาไปเผาผมนะฮะ ถ้าเราเอา tin dust เนี่ยไปเผานะครับ สิ่งที่ได้คือจะได้เป็นtin ingot ออกมาผมนะ แล้วก็ทีนี้ก็จะทำเราสำหรับการได้เหล็กหรือทองหรือทองแดงก็จะใช้วิธีนี้เหมือนกันนะครับสำหรับวิธีการที่เราจะได้ แร่มาใช้ครับผมนะครับใน Sky Factory นั่นเองโอเค ทีนี้ผมขอพูดเกี่ยวกับวิธีการลงก่อนแล้วกันนะครับผม ก็คือถ้าคุณต้องการลง mod เนี้ยคุณจำเป็นจะต้องโหลด เจ้า Sky Factory มาก่อนครับผมนะ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไอ้ mod pack Sky Factory ไว้ใต้คลิปนะฮะ ซึ่งในคลิปมันจะมีวิธีการลงไว้ด้วยครับผมนะฮะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นวิธีการลง mod นี้กันนะผมเราจะได้คุณได้ดาวน์โหลด2 mod pack นี้ไว้แล้วผม โอเคครับผมทีนี้ก็จะเป็นการสอนลง mod Ex Compressum ครับผมหลังจากที่คุณได้ ดาวน์โหลดแล้วก็ลง mod Sky Factory เสร็จแล้วนะครับผมนะถึงจะลง mod นี้ได้นะครับโอเค ทีนี้เราจะทำการเริ่มลงกันก่อนที่ทุกคนก็คือไปที่โฟลเดอร์ที่คุณดาวน์โหลด mod เอาไว้ผมนะผมโหลดไว้ในโทรศัพท์นะฮะ โอเค ไปที่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของคุณครับผมอยู่ตรงนี้นะครับปุ๊บ และอันนี้ก็จะเป็นไฟล์ zip mod นะฮะมาผมแบบนี้ครับผมโอเค จากนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือเข้าไปในนี้ครับผมนะกดปุ๊บแล้วก็เลือก ES Viewer ถ้าใครตรงนี้มันขึ้นครับผม จากนั้นกดค้างที่โฟลเดอร์ตรงนี้ แล้วกดไปที่แตกไฟล์ครับผมนะครับ ก็ไปที่เลือกเส้นทางนะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่ โฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Games Comojang จากนั้นไปที่โฟลเดอร์มีชื่อว่า mod จากนั้นก็กดตกลงนะครับ จากนั้นก็กดตกลงอีกทีหนึ่งอันนี้ผมลงไปแล้วผมก็เลยทำการกดเขียนทับไปเลยแล้วกันนะผมนะฮะ ก็เป็นการลงใหม่อีกรอบนึงนะผมโอเค ทีนี้ก็ออกจากES Explorer ไปครับผม แล้วก็ไปที่ ตัวเกมของเราผมนะฮะ ไปถึงที่ตัวเกม Block Launcher ของเราผมใช้ Block Launcher Pro ในการโหลดก็โอเคใช้ตัวนี้ครับผม ปึ๊บ ทีนี้เราจะทำการรอครับผมนะฮะรอจนจะมาครับผมมีอาการเด้งไปบ้างครับผมนะฮะเนื่องจากมันกำลังโหลด resource เด้งก็ไม่ต้องตกใจผมก็เข้าไปใน BlockLauncher ใหม่ครับผมนะฮะโอเคผมพอตัวเกมมาปุ๊บนะฮะตอนที่มันโหลดได้ผมก็คุณลองเลื่อนดูว่าผมลองเลื่อนหา ข้อความที่เขียนว่าEX Compressum นะลองหาดูแล้วกันนะผมนะครับอยู่นี่ครับผมนี่ครับผม พอมันขึ้นตัวสีเขียวตรงนี้หมดปุ๊บแสดงว่าตอนนี้คือใช้ได้แล้วผมนะฮะตอนนี้เป็นตัวสีเขียวหมดแล้วตรงนี้โอเคทีนี้ก็ เรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการลงmod EX Compressum นะครับผมนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมชอบมากกด Subscribe สวัสดีขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย